One, two, three, come on!
Come on, come on.
สิบตรีหญิงพัชราพรขอนแก่นค่ะ อ่า เป็นนักศึกษา ปี สี่สอง อ่า รุ่นหนึ่ง กสพป ภาคเสาร์อาทิตย์ค่ะ อ่า จากการศึกษานะคะ อ่า รปศเนี่ย สามารถเอาไปใช้ในเกี่ยวกับการบริหารงานของคน เกี่ยวกับในภาครัฐ ก็คือสามารถ อ่า จัดประเภทคนให้ถูกกับงาน ให้ถูกกับกลุ่ม เพื่อจะได้ อ่า ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มุ่งหวังทางผลสัมฤทธิ์โดยตรง อ่า การเรียนรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย สามารถที่จะไปต่อยอดการทำงานก็คือ น้องๆสามารถที่จะไป อ่า รู้ว่าตัวเองชอบในแนวไหน ในส่วนของการสอบงานราชการหรืองานเอกชน อ่า สามารถที่จะไปวางแผนเกี่ยวกับงาน สอบ หรือเข้ารับการทำงานเกี่ยวกับการวางแผนนโยบาย งานบุคคลต่างๆ ซึ่งทั้งรัฐบาลและเอกชนก็สามารถที่จะสอบได้ ทหารหรือตำรวจในส่วนของคนที่ชอบ อ่า งานราชการตรงนี้ก็สามารถนำไปสอบได้ มันเป็น วิชาหนึ่งที่สามารถเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับน้องๆที่จะเรียนต่อไป คือ มันทำให้การทำงานมีความกว้างขึ้น และก็ อ่า ท้าทายการทำงานมากขึ้น มันมีการวางแผนการทำงานอีกเยอะแยะ ที่สามารถทำให้น้องๆเนี่ยใช้ เกี่ยวกับวิชาเนี้ย ในการ อ่า ไปช่วยในส่วนของการ การทำงาน มีการวางแผนงานบุคคล มีการ อ่า วางแผนการทำงานที่ถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะการบุคคลต่างๆ ก็ มัน มันดีอะค่ะ คือมัน มันสามารถ อ่า เป็นทางเลือกของน้องๆ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์วงศ์อักษรนะครับ จบการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ ปีที่เข้าการศึกษานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ รุ่นที่ สิบแปด นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ว่าการอำเภอกำแพงแสนนะครับ ส่วนงานตรงนี้นะครับที่ผมทำนะครับที่ว่าการอำเภอกำแพงแสนนะครับ ก็เป็นงานส่วนราชการนะครับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับงานสารบรรณและการจัดการสำนักงานนะครับ ก็นะครับการเรียนสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ก็ จะเป็นเกี่ยวกับการ เรื่องการรับราชการการสอบเข้าราชการนะครับ ส่วนโดยตรงนะครับของวิชานี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกรมการปกครองนะครับ ของกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับการสอบเข้าข้าราชการปลัดอำเภอนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ข้าราชการตำรวจทหารนะครับ ที่ที่รองรับวุฒิการศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ถือว่า การสอบการที่ใช้วุฒินี้มีมากมายนะครับ เกี่ยวกับที่ใครที่มีความใฝ่ฝันนะครับ ที่อยากจะเป็นข้าราชการนะครับ ก็แนะนำให้มาเรียนสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยนุช พุทธคาวีค่ะ เข้าศึกษาที่สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นรุ่นที่ สิบหก ค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปสังกัดสถาบันภาษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ก็เอ่อที่ จากการที่ได้ศึกษาสาขานี้นะคะเอ่อสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับการปฏิบัติงานในปัจจุบันก็ปัจจุบันเนี่ยพี่นะคะเอ่อทำงานในตำแหน่งธุรการแล้วก็ฝ่ายบุคคลนะคะ สิ่งที่ได้นำมาใช้จริงๆก็จะเป็นเรื่องความรู้ในวิชาระบบงานสารบรรณและการจัดการสำนักงานนะคะ อันนี้ก็คือเอามาใช้ได้จริงเลยในการปฏิบัติงานตอนนี้ แล้วก็วิชาเอ่อการบริหารทรัพยากรบุคคล อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในสิ่งที่พี่นำมาใช้ในการปฏิบัติงานค่ะ ค่ะเอ่อสาขานี้นะคะน้องๆ เราสามารถไปประกอบอาชีพได้หลากหลายมากเลยทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ โดยส่วนตัวพี่ตอนนี้ก็คือทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยทำงานอยู่ตามบริษัทเอกชนมากมายเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวพี่อ่ะมีการไปสอบอากพหรือว่าสอบตามหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะ สาขานี้เนี่ยเอ่อเพิ่มโอกาสให้เราได้เป็นข้าราชการได้สูงกว่าสาขาอื่นๆค่ะ ก็คือตอบโจทย์มากสำหรับน้องๆที่ต้องการเป็นข้าราชการก็แนะนำให้เรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์เลยค่ะ
ค่ะขอฝากสาขารัฐประศาสนศาสตร์สำหรับน้องๆที่ยังไม่มีทางเลือกนะคะ เพราะว่าเป็นสาขาที่สามารถไปต่อยอดในส่วนของงานอ่าประการประกอบอาชีพของตัวเองในส่วนของราชการและเอกชน แล้วก็งานอ่าราชการท้องถิ่นตำรวจและทหาร ที่มันเป็นทางเลือก เกี่ยวกับอาชีพ เยอะแยะ แล้วก็มันเป็นตัวเลือกหนึ่งซึ่งดีสำหรับน้องๆค่ะ